Movie Shake สนับสนุนโดย True ห้าจี หนึ่งในเครือข่ายที่ดีที่สุดในโลก การันตีโดย Frost and Sullivan และ N P E R F
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมจโรธนภักดิ์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ หลังจากที่ Legendary Entertainment นะครับได้ say goodbye กับทาง Warner Brothers ก็ได้หันไปจับมือกับทาง Sony Pictures รับหน้าที่จัดจำหน่ายหนังและทำการตลาดให้ Legendary ในตลาดโลกและในสหรัฐนะครับยกเว้นในจีนที่ Legendary East จะรับหน้าที่ไป Sony ครับจะรับหน้าที่ดูแลทั้งงานทีวีและ ดี วี ดี กับ Blu-ray ของหนังเหล่านั้นให้ด้วยครับ แต่ข้อตกลงไม่รวมหนังชุด Dune และหนังในจักรวาลสัตว์ประหลาดยักษ์อย่าง Monsterverse นะครับที่จะยังคงทำการตลาดและจัดจำหน่ายโดย Warner Brothers ต่อไป มีการคาดการณ์นะครับว่าการที่ความสัมพันธ์ของ Legendary กับ Warner Brothers ได้แย่ลงเนี่ยก็เพราะว่า Warner Brothers ครับได้ออกนโยบายให้หนังออกฉายโรงพร้อมกับลงสตรีมมิ่งในวันเดียวกันเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่งนั่นนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ทาง Legendary หาเจ้าบ้านใหม่ครับ เอาเลยครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจันโลได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.